วิธีการสแกนบาร์โค้ดแล้วก็ QR code ครับผมทำยังไงครับ สวัสดีครับนี่คือ oattech ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสแกนนะครับ ว่าโอเคอย่างตัว เขาเรียกว่าอะไรอย่างตัว QR code แบบนี้ครับ ก็คือเราเห็นอย่างนี้ถูกไหมครับ มันจะเป็น QR code ปึ๊บ นะครับ เป็น QR code แบบนี้ เราสามารถที่จะสแกนยังไงได้บ้างนะครับ แบบว่าเราอยากรู้ว่าเอ้าเขาบอกให้สแกนอะไรคือสแกนนะครับ ก็คือสแกนโค้ดก็คือแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสอนสแกนกันครับ ก็คือโดยปกติเนี่ยเราก็สามารถใช้มือถือของเรานะครับ ก็คือกดกล้องขึ้นมาเลยอย่างนี้ครับ เป็นกล้องปกติอย่างนี้แล้วก็ เข้าไปที่ตรงสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีลิงก์ขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็สามารถกดที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเด้งเข้าไป ในที่ เขาเรียกว่าอะไร เป็น ในส่วนของที่สแกนให้เจอครับแบบว่าสแกนไปที่เว็บนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น แบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้แบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นล่ะทำยังไง เราสามารถที่จะใช้ ในส่วนของ ใช้ LINE นะครับ ขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เข้าไปในส่วนของการสแกนตรงนี้นะครับ ตรง search ตรงนี้ก็กดสแกนก็ได้นะครับ พอกดสแกนตรงนี้ครับ แล้วก็เข้ามาสแกนอย่างนี้ครับ แล้วก็มันจะมีลิงก์ขึ้นข้างบนนะครับ แล้วเราก็กดลิงก์ข้างบนนี้ได้ครับ หรือว่าใน LINE เนี่ยก็สามารถเข้าได้อีกนะ ก็คือเป็นวิธีการอีกครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เข้ามาตรง หน้าแรกนะครับ ตรงด้านใต้ตรงด้านล่างนี้ครับ Home แล้วก็กดตรงเพื่อนเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็กด QR code ครับ ก็คือ QR code แล้วก็สแกนไปที่ QR code แล้วก็จะมี QR code เด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับ เป็นลิงก์ปึ๊บ แล้วก็กดเข้าไป นะครับ แค่นี้ครับก็จะเป็นการสแกนโค้ดต่างๆเนาะแบบว่าเขาให้สแกนหรือว่าบางทีแบบมันเป็นแบบข้อความหรือเป็นลิงก์อะไรที่เราต้องสแกนแล้วก็แบบให้ทุกคนแบบเข้า ตามงานต่างๆนะครับ ตามงานอีเวนต์ตามงานสัมมนาอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะสแกนเงี้ยก็เข้าได้เลยครับ ก็จบแล้วครับสำหรับการสแกน QR code นะครับ ให้มันลิงก์ไปสู่เว็บต่างๆได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ